สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับ ผมสาธิตกรีกุลครับนำทุกท่านมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
คริสเตียโนโรนัลโด
และได้ลุ้นประตูครับ ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ และดูนะครับเกมเริ่มมาได้เพียงแค่ไม่เท่าไหร่เท่านั้นครับมีประตูแรกเกิดขึ้นในเกมนี้แล้วนะครับบอลผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปตรงตาข่ายเลย
เป็นประตูที่สุดยอดจริงๆครับดูลักษณะการยิงนะครับไม่ใช่ทักษะนะครับ มันเข้ามุมประตูเลย เลโอเนลเมสซี่
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห และลูกนี้เขาสกิดบอลไปโดนผู้เล่นกองหลังออกนะครับได้เป็นลูกเตะมุมแล้วครับ เอาละครับลอยเข้าไปโขกได้พอดีครับ ลูกออกครับปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ทุ่มเจอร์ดี้อาบาเข้าสกัดหนักเลยครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ เป็นโอกาสของเขาครับจากลูกมงลูกนี้ เอาละครับ ขึ้นไปครับ ทีมเป็นฝ่ายได้ครองบอลต่อ ผู้เล่นของปารีสแซงต์แชร์กแมงฟาวล์ครับเสียฟรีคิก บอลพุ่งไปแล้วก็มาไม่เข้ากรอบครับ บอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าไปถึงบอลกันให้ได้เลยครับ โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปแล้วครับเขาลองลุ้นแล้วครับ
คริสเตีย
ลูกยิงลูกนี้โอ้โหบอลชนคานครับกระดอนตกลงมา นี่ครับกองหลังต้องรีบสกัดทิ้งออกไปครับ
มัตฮุมเมลส์
และลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ และตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเดินเกมบุกขึ้นมาแล้วครับ มาเป็นโอกาสเลยครับโอ้โหลูกนี้เหลือเชื่อครับไม่เสียประตูครับ และจังหวะนี้ คริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ
Goal scorer for Paris Saint-Germain in the 37th minute,
เลโอเนลเมสซี่ อีวานเปริซิช
number 7, Cristiano Ronaldo.
นะครับพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ
พ็อกบา
ป็อกบาครับต้องมีเพื่อนเข้าไปช่วยแล้ว นี่ครับพวกเขาตั้งเกม ผู้เล่นของปารีสแซงต์แชร์กแมงฟาวครับเสียฟรีคิก
The fourth official has indicated at least 4 minutes of added time.
และถ้าเป็นไป ตามคาด น่าจะต้องลุ้นกันในช่วงทดเวลา อีกไม่ต่ำกว่า4 นาทีเลยครับ ผู้รักษาประตูก็จะทำหน้าที่ได้อย่างมั่นใจตลอดแล้วนะครับตอนนี้
เมสซี่
หมดครึ่งแรกครับ เริ่มเกมในครึ่งหลังครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้วผู้รักษาประตูทำได้ดีครับเซฟไปได้ แมนยูไนเต็ดยังคงเป็นฝ่ายได้บุกต่อนะครับพวกเขาได้ทุ่มจังหวะนี้
อีวานเปริซิช
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
อีวานเปริซิช คริสเตียโนโรนัลโด
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และลูกคริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ เขาสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับซึ่งก็เป็นลูกที่ผ่านครับในฉลับกองหลังนิดนึงนะครับก็เลยทำให้เสียบอลไปเลย และได้ลุ้นประตูครับลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
เลโอเนลเมสซี่ คริสเตียโนโรนัลโด เมสซี่
เหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
ดาบิดซิลบา
ก็เป็นนักเตะที่อ่านเกมได้เฉียบขาดจริงๆครับตัดบอลไปได้ครับ
ลิโอเนลเมสซี่ ดาบิดซิลบา
โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ และเขาก็ยิงเลยครับเอาละครับตอนนี้พวกเขาได้เปรียบแล้วนะครับแต่พวกเขายังต้องการประตูเพิ่มอีกครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับและก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
คริสเตียโนโรนัลโด
ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่ม
มาเซโล
มีตัวประกบเข้ามาครับแต่เขาสามารถผ่านไปได้แล้วครับ ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสครับสามารถเปิดเข้าไปได้แล้ว ก็เป็น รับได้ครั้งนะครับของผู้รักษาประตูเรียกว่า โยนไป10 ครั้งก็รับได้ทั้งหมดเลยครับ
There will be at least an extra 2 minutes of added time.
นะครับยังต้องลุ้นกันต่อใน ช่วง ทดเวลานี่ นะครับทดมา2 นาทีครับ โอ้และนี่เป็นโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของปารีสแซงต์แชร์กแมง